ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา เป็นหน่วยงานในสังกัด กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เลขที่ตั้ง 490 หมู่ 10 ตำบลโคกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ 1. ศึกษาทดสอบประยุกต์พัฒนาการใช้เทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานให้เหมาะสมกับพื้นที่ 2. ส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน 3. ดำเนินการผลิตขยายสนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืช 4. ให้บริการและสนับสนุนการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยแจ้งเตือนการระบาดและให้คำแนะนำการจัดการศัตรูพืช มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 8 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้น ข้าราชการจำนวน 6 อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน 1 อัตรา พนักงานราชการจำนวน 5 อัตรา และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 13 อัตรา ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 19 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา โดยมีการจัดสรรพื้นที่ใช้ประโยชน์ดังนี้ 1. อาคารอำนวยการ 2. อาคารผลิตขยายศัตรูธรรมชาติและสารธรรมชาติ ได้แก่ตัวห้ำตัวเบียนและจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืช 3. แปลงเรียนรู้และจุดเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ แปลงเรียนรู้มันสำปะหลัง แปลงเรียนรู้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แปลงเรียนรู้ไม้ผล แปลงเรียนรู้อ้อย แปลงเรียนรู้พืชสมุนไพร และแปลงเรียนรู้พืชผัก โดยมีการดำเนินงานตั้งแต่กระบวนการปลูก การดูแลรักษา การจัดการศัตรูพืช รวมถึงการสำรวจและติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชของแต่ละชนิด เพื่อพัฒนาองค์ความรู้และทักษะของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน ให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมความชำนาญ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจต่อไป ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สวัสดีค่ะ